จำไว้เลยนะครับ ถ้าเจอทุเรียน หนามดำๆไม่ไหม้อย่างเงี้ยเนี่ย เขาเรียกราดำมาเลยเนี่ย จัดเลย รับรอง หวานอร่อย ไม่เชื่อใช่ไหม เดี๋ยวปอกให้ดู ว่าสีเนื้อเขาเป็นยังไง คือแสดงว่ามัน หวานมดตอมอ่ะจะเป็นอย่างนั้นอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ คือตั้งแต่ปอกมาเนี่ยทั้งชีวิตยังไม่เคย เจอที่เป็นราดำแล้วรสชาติไม่อร่อยเลยนะ มันอร่อยทุกลูกเลย เรื่องจริงนะเนี่ย โม้แล้วไม่ได้อะไร แต่ว่าก็ต้องระวังมันเปื้อนเนื้อด้วยนะ ปอกแล้วก็ต้องให้มันเลยไปเลยอะไรเงี้ย โหดูดิ โอ้ยแบบว่านะ ไอ้นี่มันยังไม่หลุดเลยเนี่ยคิดดู ขั้วมันยังไม่หลุดเลย อือ อือ อือตัดขั้วแล้วนะ อือเกะกะมานานแล้ว อือ โอ้โหเละเลยทีนี้ พื้นเละเลย ถ่ายทำทีเดียว พื้นเละเลย ดูเนื้อนะหูยดูดิ เนื้อแบบว่าหูย แห้งๆอะครับ ใครที่ชอบเนื้อแห้งๆแบบ หวานมันหอม ดู โอ้ยมันก็ไม่เสร็จสักทีนะ กะว่าจะปอกให้สวยไง จะปอกให้กินเรียบร้อยไปแล้วนี่ได้แล้ว เอาแล้วนะ พร้อมหรือยังครับ เอาอีกหน่อยกันเล็มอีกหน่อย เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว โอ้โห ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ โอ้โห เฮ้ยร่วงร่วงร่วง ดูสีเนื้อดิ อืม เอาลืมไปแปรงฟันแล้ว จบเลย ดู เนื้อครับแบบดูดิ คือแบบ หวานอร่อยแบบ แจ๋วอ่ะ